โอเคค่ะ ในส่วนของใบงานที่ 11 นะคะ ก็เราจะต้องเขียนจำนวนจริง ที่อยู่ในรูปเลขยกกำลัง ที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ เราจะลองมาปรับดู ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะคะ คือ 81 ยกกำลังเศษ3ส่วน2นะคะ เราก็จะเปลี่ยนได้เป็น กรณอันดับที่ 2 ของ 81 ยกกำลัง 3 นะคะ ข้อที่ 4 ต่อเลย อันนี้ก็จะกลายเป็น กรณอันดับที่ 3 ของลบ512 ยกกำลัง 1 กรณอันดับที่ 3 นะคะ ยกกำลัง 1 เท่านี้เลยค่ะ แล้วอีกสักข้อหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณอันดับที่ 7 ของลบ128 ยกกำลัง 2 กรณอันดับที่ 7 ของลบ128 ยกกำลัง 2 เท่านี้เลยค่ะ มาทีนี้ข้อที่ 2 นะคะ เขาให้หาค่าของเลขยกกำลังต่อไปนี้ เราก็จะได้เป็น เราอาจจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนเฉพาะก่อนก็ได้ค่ะ เช่นลบ243 นะคะ ลบ243ครูจะขอเปลี่ยนเป็นลบ1คูณกันกับ243 ซึ่ง243 แยกได้เป็น 81 81 ก็คือ9คูณ9นะคะ ซึ่ง9คูณ9 9คือ3กำลัง2 9คือ3กำลัง2ก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง5นะคะ ก็จะได้เป็นลบ1คูณกันกับ3ยกกำลัง5โอเคนะคะ แล้วทั้งหมดยกกำลังเศษ3ส่วน5หลังจากนั้นค่ะ คูณกระจายเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นลบ1ยกกำลัง3ส่วน5คูณกันกับ3ยกกำลัง5คูณ3ส่วน5นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือเราทำการคูณกระจายเข้าเนาะ ก็จะได้เป็นลบ1คูณกันกับ3ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ3นั่นเอง ประมาณนี้นะคะ ข้อถัดมาข้อที่2ข้อนี้จากสมบัติของเลขยกกำลังเราสามารถกระจายเข้ามาได้ใช่ไหมคะ1ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ก็จะยังได้เท่าเดิมได้เท่ากับ1เพราะฉะนั้นครูขอเขียนเป็น1ธรรมดานะคะ แล้วก็ส่วนด้วย64 64เอาเป็น 64 คือ 8 ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ 64 คือ 8 คูณ 8 8 จำได้ไหมคะว่าคือ 2 ยกกำลัง 3 2 ยกกำลัง 3 เพราะฉะนั้น 64 ก็คือ 2 ยกกำลัง 6 นั่นเอง ทั้งหมดยกกำลังเศษ2ส่วน3ใช้สมบัติเลขยกกำลังที่คูณกระจายเข้ามานะคะ แล้วทีนี้ก็ใช้สมบัติเลขยกกำลังเหมือนกันค่ะ คือเอา เลขชี้กำลังคูณกันได้เลย ก็จะกลายเป็น 1 เศษ 2 6 คูณกันกับ2ส่วน3จะมีค่าเท่ากับ3ตัด6เหลือ2เป็น2ยกกำลัง4นะคะ ได้ประมาณนี้ หรือใครอยากเปลี่ยน ให้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้ค่ะ คือ เอา ขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น2ยกกำลังลบ4นะคะ ได้เหมือนกัน โอเค ต่อไปขอเป็นข้อที่ 6 แล้วกันนะคะ 6 ขอแยกแบบไวๆเลยนะคะ 32 คือ 8 4 32 8 คือ2กำลัง3 4 คือ2กำลัง2เพราะฉะนั้น 32 คือ2กำลัง5 243 กลับไปดูข้อก่อนหน้านี้ค่ะ คือ 3 ยกกำลัง5นะคะ ได้ 3 ยกกำลัง5 3 ยกกำลัง5ปึ๊บ ทั้งหมด ยกกำลัง2ส่วน5ใช้สมบัติเลขยกกำลังค่ะ คูณกระจายเข้าไปนะคะ ซึ่งมันจะได้เป็น5คูณ2ส่วน5 5กับ5ตัดกันกลายเป็น2ตัวเดียวนะคะ จะได้เป็น2ยกกำลัง2อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ คูณเข้าไป5คูณ2ส่วน5 5ตัด5จะได้เป็นส่วนด้วย3ยกกำลัง2นั่นเองค่ะ เรียบร้อยนะคะ แถมอีกสักข้อหนึ่งก็ได้ค่ะ 3,125 เพราะเลขค่อนข้างเยอะ 3,125 ขอลองใช้แม่5ดูนะคะ 5 6 30 5 2 10 6 2 5 ค่ะ 6 2 5 ใครไม่มั่นใจหารด้วย5อีกก็ได้ค่ะ 125 125 ก็คือ5คูณกันกับ25 25 คือ5คูณ5เพราะฉะนั้น 3,125 เนี่ยคือ5คูณกัน1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวและ5ตัวก็คือ5ยกกำลัง5นั่นเอง นะคะ ก็จะได้เป็น5ยกกำลัง5ทั้งหมดยกกำลัง4ส่วน5 เอาเลขชี้กำลังคูณกันค่ะ จะได้เป็น 5 ยกกำลัง 4 ก็จะเหลือข้อที่ 4 กับข้อที่ 5 เด็กๆลองทำดูนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ใหญ่ค่ะ ซึ่งข้อที่ 3 ใหญ่เนี่ยเขาจะให้หาค่าของสมการ ค่าของ x จากสมการต่อไปนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกค่ะ เราจะต้องทำให้ฐานมันเหมือนกันก่อน เพื่อที่เราจะได้เปรียบเทียบเลขชี้กำลังได้ เลขเดิมเลยค่ะ 3,125 ตรงกันกับข้อที่ 3 ซึ่ง 3,125 คือ 5 ยกกำลัง 5 ครูก็จะทำการเปลี่ยนนะคะ เป็น 5 ยกกำลัง 2x เท่ากับ 5 ยกกำลัง 5 เห็นไหมคะว่าฐานมันเท่ากันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังมันจะต้องเท่ากันด้วย เนื่องจากว่ามันใช้เครื่องหมายเท่ากับ ก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ 5 แก้สมการค่ะ ต้องการค่า x ย้าย 2 จากคูณก็จะเป็นหาร เพราะฉะนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ5ส่วน2เท่านี้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 แล้วกันนะคะ ข้อนี้เหมือนเดิมค่ะ เราจะต้องทำให้ฐานมันเหมือนกันก่อน 32 เท่ากับ 8 คูณ 4 8 คือ 2 กำลัง 3 4 คือ 2 กำลัง 2 เพราะฉะนั้น 32 คือ 2 กำลัง 5 243 ขอไปดูข้อก่อนหน้านี้พอจำได้ว่าเราทำการแยกแล้วคือ 3 ยกกำลัง 5 นะคะ 3 ยกกำลัง 5 อ้าว ไม่เห็นจะฐานเดียวกันเลย ฐานอันนี้มันเป็น3ส่วน2แต่อันนี้กลายเป็น2ส่วน3เพราะฉะนั้นหลักการของการที่เราจะสลับนะคะ เราก็จะได้เป็นติดลบค่ะ จากยกกำลัง 5 ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นยกกำลังลบ5ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ จะได้ x เท่ากับลบ5นั่นเอง โอเคค่ะ ไปกันต่อที่ข้อที่ 4 แล้วกันนะคะ ข้อที่ 3 เด็กๆลองทำดูนะ 27 คือ 9 คูณ 3 9 คือ 3 กำลัง 2 เพราะฉะนั้น 27 คือ 3 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 3x เท่ากับดูว่านะคะฐานมันไม่มีลักษณะของเศษส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นครูจะเตะ9ขึ้นไปข้างบน พอเราเอาขึ้นไปข้างบนปุ๊บเนี่ย เลขชี้กำลังมันจะต้องติดลบ จาก 9 ที่เท่ากับ 3 ยกกำลัง2 จะกลายเป็น 3 ยกกำลังลบ2นะคะ ทั้งหมดยกกำลัง2โอเค ฐานคล้ายกันแล้วนะคะ แต่ว่าเลขชี้กำลังสามารถคูณกันได้ค่ะ เพราะว่ามันติดกันแบบนี้เนาะ สมบัติของเลขยกกำลัง ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง 9x เท่ากับ 3 ยกกำลังลบ4ฐานเดียวกันแล้วค่ะ ก็จะได้เป็น 9x เท่ากับลบ4ครูต้องการแค่ x ค่ะ ย้าย 9 ไปหาร ก็เป็นลบ4ส่วน9โอเคนะคะ โอเค ไปต่อข้อที่ 5 1,220 1024 1024ลองทดดูนะคะ 1024 เอาแม่ 2 หารก็ได้ค่ะ 5 1 2 เอาแม่ 2 อีกก็ได้ค่ะ ขออนุญาตเป็นแม่ 4 นะคะ เพื่อให้สั้นลง 4 6 24 4 4 16 64 คือ8คูณ8โอเค เพราะฉะนั้น 1024 จะมี 2 คูณกันกี่ครั้ง อันนี้คือ 2 กำลัง 2 อันนี้คือ 2 กำลัง 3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  2 กำลัง 6 7 8 9 10ได้เป็น 2 กำลัง 10 นะคะ 2 ยกกำลัง 2x ลบ 1 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 10 จะได้ 2x ลบ 1 มีค่าเท่ากับ 10 แก้สมการลบ 1 ย้ายไปเป็นบวก แล้วก็ย้าย 2 ที่คูณอยู่กับ x นะคะ กลายเป็นหารก็จะกลายเป็น 10 บวก 1 ส่วน 2 ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 11 ส่วน 2 นั่นเอง เหลือข้อที่ 3 กับข้อที่ 6 น่าจะหมดแล้วสำหรับใบงานที่ 11 ขอบคุณค่ะ